รถยุโรปงบประหยัดดีไซน์สุดคลาสสิกเหมาะสำหรับการสะสมอย่างที่บอกค่ะว่าบอยรถบ้านของเรานะคะไม่ได้มีขายแค่รถในตลาดนะคะแต่เรายังมีรถที่ลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มเฉพาะที่เขาค่อนข้างชื่นชอบนะคะเหมาะสำหรับการสะสมจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเล่มทะเบียนครบนะคะเอกสารครบนะคะและคู่มือของเขายังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะจำยังรู้สึกว่าค่อนข้างถูกชะตากับคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Mercedes-Benz นะคะตัวนี้เป็นตัว C สองร้อย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด มาในปี สองพันห้า ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่ข้าราชการเนี่ยเขานำมาฝากขายนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ตัวนี้ไว้สะสมนะคะหรือว่าไว้ใช้งานคันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเป็นดีไซน์สองประตูคูเป้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้น่าสนใจยังไงนะคะให้ดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะไฟหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะไม่มีเหลืองเลยนะแล้วก็โลโก้ของ Mercedes-Benz เนี่ยค่อนข้างชัดนะคะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะสีเนี่ยจะเป็นสีเดิมเลยนะคะจะเป็นสีออกสีกรากรีนะคะลูกค้าเป็นสีที่จำรู้สึกว่าดูแล้วมันค่อนข้างที่จะคลาสสิกจริงๆมันเป็นรถที่จำรู้สึกว่าหาได้ค่อนข้างยากเลยนะคะที่สภาพสวยแล้วก็สภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะในส่วนของด้านข้างค่ะลูกค้าจะได้ล้อแม็กของ Mercedes-Benz ไปเลยนะคะยางคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางยังแน่นอยู่เลยนะคะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้คือใช้งานค่อนข้างน้อยเน้นจอดจริงๆนะคะลูกค้าในส่วนของด้านข้างค่ะลูกค้าอย่างที่จะบอกว่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแบบว่าสองประตูนะคะเป็นแบบครูเป้นะคะ ในส่วนของคันนี้เวลาที่เปิดประตูเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะต้องใช้กำลังนิดนึงนะคะเพราะว่าประตูของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะสำหรับคันนี้ถือว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยเราก็ลงตัวมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านหลังก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะไปชมในส่วนของด้านหน้านะคะด้วยความที่ว่าคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้กันถึงสี่จุดเลยแล้วก็ด้านหลังนะคะไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ในส่วนของด้านตรงนี้นะคะมาพร้อมกับโลโก้นะคะ C สองร้อย บอกรุ่นนะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลังมีกล้องถอยหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังสักนิดนึงนะคะใครนะคะโหที่เป็นแบบว่าชอบที่จะซื้อของนะคะตัวนี้ถือว่า รองรับสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ของเขานะคะโอ้โหครบเลยนะคะในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะคะยังคงสภาพเดิมเลยนะแล้วก็ไม่เคยผ่านการใช้งานด้วยลูกค้าเก่าเนี่ยดูแลรักษาได้ค่อนข้างดีเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าเน้นจอดจริงๆนะสำหรับคันนี้นะคะใครที่อยากจะได้ไปใช้งานหรือว่าอยากจะได้ไปครอบครองนะคะต้องรีบดูแล้วก็รีบทักคลิปนี้แล้วนะคะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เดี๋ยวให้ดูด้านในสักนิดหนึ่งนะคะว่าตัว Mercedes-Benz ตัวนี้นะคะมีออปชันอะไรบ้างนะคะด้านในสภาพเป็นยังไงนะคะในส่วนของด้านในค่ะลูกค้าด้านในนะคะลูกค้าจะได้พวงมาลัยนะคะแบบ multifunction นะคะฟังก์ชันลูกเล่นมากมายเลยค่ะแล้วก็รีโมทนะคะที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเวลาที่เราขับขี่เนี่ยจะบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะเบาะค่ะจะเป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็มีลวดลายกราฟิกในส่วนของตรงกลางนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังนะคะเวลาที่จะขึ้นด้านหลังนะคะลูกค้าสามารถนี่ แบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าด้านหลังเนี่ยจะว่าถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะคะลูกค้าแล้วก็มีแอร์มาให้ด้วยในส่วนของด้านหลังนะคะสภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่แล้วก็ผ่านการใช้งานมาถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะงบจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของเจ้า Mercedes-Benz คันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเอกสารครบเลยนะคะทั้งเล่มนะคะแล้วก็เอกสารคู่มือสำหรับคันนี้นะคะใครตั้งงบนะคะอยากได้รถยุโรปราคาไม่เกิน สี่แสน บาทคันนี้ค่อนข้างน่าสนใจค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีนะคะของเรามีทั้งหมดสี่สาขานะคะสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะใครมีเงินสดต้องรีบจับจองแล้วจริงๆนะคะคันนี้เนี่ยเหมาะกับการสะสมไว้จริงๆนะคะดีไซน์สุดคลาสสิกค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคันนี้หรือถ้าลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าสามารถติดตามได้เลยนะคะที่ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะลูกค้าสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้จำด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Mercedes-Benz ซี สองร้อย คันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ